นะครับเลือดที่เทละนิดหนึ่ง นิดหนึ่งอ่าใส่เข้าไป ไป เก็บก่อนเก็บเลือดเก็บเลือดนะครับ เก็บ เดี๋ยว ผมจะใส่พริกนะครับใส่พริก เห็นไหม อ่าใส่พริกครับ พริกซื้อมาสามถุงนะครับ พริกนี่สุดยอดนะครับ หอม หอมแล้วก็ กลิ่นคาวของ ลาบเนี่ยครับ จะไม่มีเลยนะครับ จะมีแต่เฉพาะ กลิ่นนะครับ พริก กลิ่นดีปลีกลิ่นมะแขวนนะครับ โอ้มันสุดยอดจริงๆครับนะผมจะโรยลงไปนะฮะโรยลงไป โอ้โห นะครับ มันก็ไม่แพงครับพี่น้อง ถุงละห้าบาท ถุงละห้าบาทได้เยอะนะเยอะมากเลย เพราะว่าผมไปซื้อมาเนี่ย ไปซื้อกับตาบอกว่าเนี่ย ที่ทำถุงถุงห้าบาทเนี่ย เห็นใจนะครับคนทำงานด้วยกันนะครับนะเห็นไหม ผมจะใส่อีกถุงนะครับ เห็นไหมพี่น้อง โอ้ย ใส่เลย ผมจะสองถุงเลยนะ โอ้โห ใส่สองถุงเลยสองถุงเลย ใส่สองถุงเลยนะ อย่าลืมใส่ผงนัวด้วย นี่นะครับ ไอ้ ไม่อร่อยไม่อร่อยก็นี่แหละครับผงนัวพี่น้องผงนัวโอ้โห นี่นะครับผงนัวใส่เข้าไปเลย อย่าใส่เยอะนะใส่นิดเดียว นิดเดียวเอง ครับใส่ละเรียบร้อย ผงนัวเรียบร้อย พริก ผงนัว ส่วนเกลือ เกลือนี่เมื่อตะกี้ผมลาบเข้าไปก็ใส่เยอะไปนะ แต่ตอนนี้ แค่นี้พอ กัน เวลาเราชิมมันไม่เค็ม เค็ม ใส่เรียบร้อย อ่า ก่อน พริกผงนัวเกลือ เดี๋ยวผมจะ ไปเอาน้ำซุปมาเขย่านะครับมาเติม แล้วช่วยคนนะครับคน คนให้มันเข้ากันพี่น้อง นี่เลย นี่พี่น้องน้ำซุปโอ้ย ผมต้องโอ้ย ชิมดิ โอ้ยอร่อยมากเลย ขมด้วยนะพี่น้องขมเลยนะหวานแล้วก็ขม เอานะ โอเคโอ้โหน้ำ เยอะมากเลย เนี่ยเยอะมากเลย โอเค โอเคนะ โอเคเลยเดี๋ยวจะ โอเคนะโอเค มาเลยตอนนี้ใคร เราต้อง คนละ คนนะครับ มันสุดยอดละ ยอดมากเลย อ้าวหลุดอีกหลุดมือ มา คนครับพี่น้อง คนครับพี่น้องคน โอ้ย สุดยอด นี่ลาบหมูนะ ลาบหมูเหมาะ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 พี่น้องเอ๋ย นี่คือลาบหมูนะครับ โอ้ย แซ่บมาก อร่อย เห็นไหมครับ มันอร่อยนะครับ อร่อยมากเลย สองร้อย มันก็อร่อย นะครับ แซ่บไหมครับพี่น้อง แซ่บไหม ผมว่าแซ่บนะ โว้ย อร่อย แซ่บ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  ใช่ไหม แซ่บจริงๆอร่อยถึงจะบอกต่อ เหมาะ เหมาะเหมาะแล้วแต่พี่น้องเฮ้ย จัดไป อืม เยี่ยม ครับ แซ่บแซ่บแซ่บ เหมาะแต่พี่น้องเฮ้ย เหมาะแต่แต่พี่น้อง